นื่อย นี่ขนาดยังไม่เต้นนะ เต้นสักหน่อยดีกว่า โอ้ย พอแล้วนะครับผมทุกคน พออีกสักแค่นี้พอ วันนี้บอสจะมา รีวิวของ เสียงดูเหนื่อยไปแผ่วเนอะเพราะว่าเหนื่อยมากๆทุกคนเหนื่อยจริงๆ ก็แบบมารีวิวของก่อนนะครับผม เริ่มจากของเล็กๆ เป็นของที่แบบสะสมหนึ่งเดือน <laughs> คือแบบว่าแบบไม่ได้ แกะมานานนะครับผม อือ ยู เอส บี นะครับผม ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับผม น่าจะใช้สำหรับแบบชาร์จแบตนะครับผม ทิ้งไป ของต่อมานะครับอุ๊ย เอ๊ะสึกชิ้นใหญ่มาก หนักมากทุกคน คืออะไรก่อนเลยลูน่า แกะค่อนข้างยาก เดี๋ยวฉันน่ะยากมาก คืออะไรอ่ะ แกะค่อนข้างยากนะ แต่ก็ได้แล้วทุกคน นี่มาดูกัน มันเป็นเหมือนกระบอกน้ำขวดน้ำอะไรสักอย่าง กาแฟ บี ที เอส ทุกคน อุ้ย งงนะครับผม น่ารักมากๆเลยก็เซเว่น จิไม่มีฝาด้วย นี่ใส่เข้าไป เฮ้ยแบบน่ารัก น่ารักมาก นี่คอเรีย ซื้อได้ตามเน็ตเลยนะทุกคน เอาไป อะไรอ่ะ กล่องมันแบบบุ๋ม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  ดู reaction หน้านะ อะไรเนี่ย เป็นของเล่นนะครับผม เป็นเป็ดหรือทอยนะครับ น่ารัก น้องเป็ดน่ารัก ดูก่อน ไม่ค่ะ แข็งๆทุกคน ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวมาฉีกดีกว่า เดี๋ยวมาฉีกเดี๋ยวทุกคนน่าเบื่อ อ๋อ แกะไม่ออกสักที รำคาญตรงแกะยากนี่แหละอ๋อ เฮ้ย แม่พิง ปากกา หัวใจแบ็คพิงจ้า อุ้ยเลิศแม่ โอ้ยเป็นกล่องสุ่มที่ดีมาก เอ้ย love it นี่ครับ มีลิซ่า โรเซ่ จินนี่ จีซูนะครับผม I love เก็บไว้ก่อน นี่เป็นอะไรอ่ะ เบาๆหวิงฉีกแบบเดียว อ๋อ ที่ใส่สลับจับข้อมือแบตนะครับผม เป็นพลาสติก ก็เล่นอยู่ เฮ้ยนี่แข็งๆนะ เป็นกระบอก ก็ รูปแบบที่เราสั่งซื้อ <laughs> ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวแต่ว่าต้องเอาไปลองเล่นก่อนว่าลูกจะดีไหมนะ เอออันนี้กล่องใหญ่มาก กล่องยาวมาก ให้ทายทุกคนว่าเป็นอะไร เราจำการเปิดแล้วนะครับผม ผมเปิดไปแล้วนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ดูว่าเป็นอะไร อืม ไม้แบต ของยี่ห้อ ยันเน็ต รุ่นข้อยี่สิบสองนะครับผม ทียี่สิบสอง ก็ต้องไปลองเล่นดูครับผมไม่ได้เล่นนาน สุดท้าย ไอ้ยะ เออ หนักหนักหนักดูก่อนข้างในเป็นอะไร โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นข้างในเป็นอะไรอะกล่องใหญ่และกล่องหนักมาก มันต้องดีมากแน่ๆเลยอะ เฮ้ย ทุกคน กล่องมาไง ไม่ร้องเพลงจ้า อันนี้ก็จะเป็นรุ่นโมจิหัวเว่ยนะครับผม เดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดกันอีกทีนะครับผม โดยสั่งจากเน็ตนะครับผมทุกคน เดี๋ยวขอหมดตั้งรวมกันก่อน นี่แบ็คเพลงนั่นแหละเด่นๆ ไปเลย เด่นไปเลย นี่ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจบอสซ่าโชว์กันด้วยเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย ส่วนกล่องสุ่มในรอบหนึ่งเดือนจ้า